สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกอร์ทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาถึงชาวราศีพิจิกกันแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม เราจะมาดูกันนะคะว่าชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหม เจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเราศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีหรือเปล่าอุบัติเหตุจะมีไหมหรือจะมีคดีความอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเราหรือเปล่า ถ้ามีแล้วจะป้องกันอย่างไรก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครที่สนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อมาดามนะคะเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพหรือหารายได้เสริมช่วงนี้มาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลอยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่แล้ว search หาชื่อมาดามณัชคนอ่านดวงนะคะบอกรหัส พี เอ็น หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าเรียนบอกรหัส เอ็น ยู หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าอุปกรณ์การเรียนเอาละค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้เป็นอย่างไรก่อนอื่นมาดามขอสับไพ่ก่อนนะคะ การพยากรณ์ในครั้งนี้อาจจะมีเสียงเด็กรบกวนบ้างพอดีหลานตื่นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามา มาดามขออนุญาตชาวราศีพิจิกทุกท่านขอจับไพ่แทนคุณ อืมสำหรับชาวราศีพิจิกค่อนข้างน่าอิจฉาสักนิดหนึ่งนะชาวราศีพิจิกเนี่ยช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือว่ามีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือให้การดูแลเอาใจใส่คุณอยู่แต่ถ้าสำหรับชาวราศีพิจิกที่อายุเยอะแล้วหรือว่าสี่สิบห้าสิบอัพไปแล้วมีลูกมีหลานก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องคอยช่วยเหลือดูแลลูกหลานอยู่หรือว่าอาจจะมีคนที่เด็กกว่า เอ่อมีวุฒิภาวะที่ด้อยกว่าเราเนี่ยมาขอความช่วยเหลือจากเราแต่เราจะปฏิเสธไหม ไม่ปฏิเสธปฏิเสธไม่ออกด้วยความรักความเอ่อความเมตตาหรือคนหรือตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่เขาเรียกว่า จิตใจดีนะคะ ใจอ่อนชอบช่วยเหลือนะคะแต่ในที่นี้ถ้าเราเด็กกว่าเราไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เราจะได้รับการช่วยเหลืออย่างดีเลยนะสำหรับชาวราศีพิจิกบอกได้เลยว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าคุณมีเสน่ห์มีเสน่ห์ในที่นี้ตัวเป็นเพราะตัวคุณเองเป็นคนไม่ค่อยเก็บความทุกข์ เป็นคนที่เรียกว่าทำตัวให้สดใสร่าเริงอยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่ในใจบางทีอ่ะโคตรจะมีความทุกข์เลยแต่เราไม่แสดงออกให้ใครรู้จนคนเขาจะมองว่าอยู่ใกล้ๆคุณแล้วมันมีความสุขไอ้เสน่ห์ตรงนี้แหละมันดึงดูดให้ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่า อยู่ใกล้คุณแล้วมันมีความสุขดีอ่ะมันดูน่ารักมันดูสดใสมันทำให้โลกเนี้ยที่กำลังเครียดๆเนี่ยมันเบาลงได้นะคะคุณอาจที่จะหาเรื่องมาพูดมาคุยมาทำให้คนที่เขาอยู่ด้วยใกล้ๆหรือพูดคุยกับคุณเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า เหมือนทำให้ลืมเรื่องทุกข์ไปได้ชั่วขณะนะคะอาจจะทำให้มีคนมาติดคุณเพราะความสดใสน่ารักของคุณด้วยนะคะติดแบบชนิดที่เรียกว่า เขาเรียกอะไรเหมือนโดนเหมือนโดนเสน่ห์เหมือนถูกต้องมนเลยด้วยซ้ำไปนะคะทีนี้ชาวราศีพิจิกถ้ามันดีแบบนี้เรามาดูซิว่ารายได้ของคุณจะเป็นยังไงนะคะรายได้ของคุณในที่นี้ชาวราศีพิจิกบอกได้เลยว่าคุณเองเป็นคนที่เก่งเป็นคนขยันกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าจะทำงานอะไรเนี่ยมั่นคงรายได้ยังดีอยู่แต่รายได้ดีในที่นี้ก็จริงคุณต้องเหนื่อยมากนะเพราะคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อใจใครไม่ค่อยไว้ใจใครเพราะฉะนั้นน่ะ การที่จะทำอะไรเนี่ยจะปล่อยปละละเลยต่อให้มีลูกน้องเยอะแค่ไหนคุณก็ไม่ไว้ใจที่จะให้ใครทำคุณจึงต้องลงมือทำด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่ารายได้ดีก็จริงแต่ฉันเหนื่อยนะฉันเหนื่อยมากเลยแต่เหนื่อยมากในที่นี้บอกได้เลยว่าก็เพราะความเก่งของคุณนั่นแหละที่คุณมีความรู้สึกว่า สมองคุณอะเขาเรียกว่า มันมันพัฒนาอยู่ตลอดเวลามันมีนู่นมีนี่ที่จะเข้ามา จากการเรียนรู้เร็วของคุณบางทีคุณก็จะคิดพลิกแพลงอะไรได้แล้วไอ้ไอ้ความคิดตรงเนี้ยคุณก็มีความรู้สึกว่าคนอื่นไม่สามารถคิดได้อย่างเรามันจึงกลายเป็นว่าเราต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะคะมันถึงจะมันถึงจะไว้ใจไม่ไว้ใจคนอื่นไว้ใจตัวเองมากกว่า ชาวราศีพิจิกเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงบอกได้เลยว่าเหนื่อยกว่าผู้ชายเยอะนะคะเพราะชาวราศีพิจิกในช่วงเนี้ยกลายเป็นว่ารายได้ที่จะได้มาเนี่ยมันมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณมันมาจากความสามารถของคุณที่คุณมีความคิดที่เรียกว่าพลิกแพลงอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็บอกได้เลยว่ายังมีความขี้เกียจอยู่ ยังเอ่อยังรักการสบายถ้ามีใครมาทำแทนก็เอานะไม่ใช่ไม่เอาแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่เขาไม่ยอมเขาจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกบอกได้เลยว่ารายได้ดีรายได้มั่นคงแล้วมีรายได้เข้ามาหลายทางด้วยนะคะแต่ถ้ารายจ่ายล่ะรายจ่ายก็ไม่ใช่ย่อยเมื่อหาเก่งคุณก็ใช้เก่งเพราะอะไรเพราะคุณเป็นคนที่เรียกว่า มันเหมือนเงินมันไม่ขาดมืออ่ะมันเหมือนมีความรู้สึกว่าฉัน ฉันเก่งอ่ะฉันหาได้อ่ะ ฉันก็อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ชอบแต่งตัวติดหรูอาจจะซื้อของแบรนด์เนมอาจจะต้องซื้อของแพง เพราะว่าเราคิดว่ายังไงเราก็หากินเก่งแล้วไงเราก็หาเงินได้มันก็เลยกลายเป็นว่ามีรายรับดีแต่รายจ่ายก็ดีด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นดีที่สุดคือหาซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์เก็บไว้เวลาถ้าเกิดเราได้เงินก้อนใหญ่ๆมาหรือมีเงินก้อนใหญ่ๆเกิดขึ้นเนี่ยคุณอย่าเก็บเป็นเงินคุณเก็บไม่อยู่เพราะเงินมันไปถอนแป๊บเดียวมันก็ออกมาละ แต่ถ้าคุณไปซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์กว่าคุณจะขายได้ หรือบางทีซื้อเป็นทองเป็นอะไรเก็บไว้เนี่ยจะใช้เป็นเงินทีก็ต้องเอาทองไปขายบางทีก็อายเขาก็เลยกลายเป็นว่ามันก็จะได้ประหยัด นะคะชาวราศีพิจิกดีที่สุดก็คือต้องซื้อเป็นเป็นของมีค่าเก็บเอาไว้ดีที่สุดมันจะได้มีเงินเหลือ แต่ถ้าถามว่าชาวราศีพิจิกงกเงินไหมงกกับคนข้างนอกนะงกกับคนข้างนอกในที่นี้ก็คืองกกับสังคมภายนอกแต่กับพี่น้องหรือกับคนที่เรารักหรือกับเอ่อตัวเราเองเนี่ยไม่งกอะเท่าไหร่เท่ากันใช้เต็มที่เพราะฉะนั้นอ่ะก็ต้องระวังเรื่องนี้แต่ถ้าสำหรับชาวราศีพิจิกบางท่านล่ะ ที่บางทีอาจที่จะไม่ได้ไม่ได้ดีอย่างนี้ไปเสมอทุกคนเกิดมีปัญหาเรื่องเงินล่ะเราจะไปพึ่งพาใครได้พี่น้องพ่อแม่เพื่อนฝูงพึ่งได้ไหมพี่น้อง พึ่งได้เหมือนกัน <coughs> แต่ต้องเป็นพี่น้องที่เขารักเรานะ ถ้าเป็นพี่น้องที่ เออเหมือนกับว่าขัดแย้งกันอยู่มีความคิดไม่ค่อยลงรอยกันอย่าไปหวังพึ่งเขานะ พึ่งไม่ได้เพราะว่าพี่น้องที่จะพึ่งได้คือพี่น้องที่เขารักคุณที่คุณจะรู้สึกได้ว่าเออคนนี้เขารักเราอันนั้นเขาสปอยให้คุณแน่ เราถามว่าถ้าพึ่งพ่อแม่ได้ไหมสำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ชาวราศีพิจิกพึ่งคุณแม่ได้นะ คุณแม่เป็นคนเก่ง แต่คุณแม่ก็มีนิสัยเหมือนเด็กแหละ ต่อให้เขามีความทุกข์ต่อให้เขาเงินไม่พอหมุนเงินไม่ทันเขาก็ไม่บอกให้คุณรู้หรอก คุณมาขอความช่วยเหลือเขาก็ให้คุณทันทีนะคะ เพราะว่าคุณแม่เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง ไม่บอกให้ใครรู้ไม่แสดงออกบางทีลูกไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าแม่มีไม่มีมาขอความช่วยเหลือแม่ก็ให้สำหรับใครที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่นะ แต่ถ้า พึ่งคุณแม่ไม่ได้ล่ะ แล้วเราจะพึ่งพึ่งคุณพ่อนะ คุณพ่อก็พอพึ่งได้นะ แต่ว่าบางครั้งที่เราไปคุยกันเนี่ย บอกได้เลยว่าชาวราศีพิจิกถ้าจะไปพึ่งคุณพ่อเนี่ย คุณควรเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วไปพึ่งคุณพ่อบอกได้เลยว่าจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้น ด้วยการที่ว่ามีเรื่องขัดแย้งความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน พอเราจะไปขอความช่วยเหลือจากเขาทำไปทำมากลายเป็นทะเลาะกัน เพราะคุณพ่อเจ้าอารมณ์นะคะ แต่ถ้าเป็นลูกสาวเนี่ยคุณพ่ออาจที่จะ เอ่อเขาเรียกว่า ตามใจมากกว่าหรือรักมากกว่าในความรู้สึกของคุณ ในความรู้สึกของคุณ แต่ถ้าเป็นผู้ชายด้วยกันแล้ว คุณพ่อจะรู้สึกขัดแย้งมากกว่านะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าไปพึ่งคุณแม่ดีกว่า หรือถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่มี แล้วเราจะไปพึ่งเพื่อนฝูงได้ไหม ด้วยเราเคยเป็นคนมีน้ำใจมาก่อน เราพึ่งได้พึ่งได้นะ เพื่อนฝูงพึ่งได้แต่บอกได้เลยว่า คุณจะต้องไปพึ่งเพื่อนต่างเพศ ถ้าพึ่งเพื่อนเพศเดียวกันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขามีเงินทุนเขาอยากจะลงทุนอ่าในเมื่อเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นละ เราจะไปลงทุนดีไหมทำธุรกิจ สส่วนตัวจะโอเคไหม ได้นะทำธุรกิจส่วนตัวได้อยู่แต่ในที่นี้มองว่าธุรกิจที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้บ้าน มันอาจจะต้องมีการเดินทางอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องกลายเป็นว่าไปทำธุรกิจที่มันไกลบ้าน แต่ถามว่าดีไหมดีมีคนเออเขาเรียกว่า มีคนติดนะ มีคนชื่อเออมีคนชอบในธุรกิจของคุณอาจที่จะกลายเป็นว่าคุณทำแล้วทำให้เขาอะรู้สึกว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมันน่าที่จะต้องมาซื้อมาหามาติดต่อกับคุณอยู่ตลอดเวลา กลายเป็นว่าลูกค้าติดคุณแล้วไม่ไปไหนจากคุณง่ายๆ แต่บางครั้งเนี่ยก็ต้องเราระวังเรื่องอารมณ์ของเราด้วยนะ บางทีเราเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรปรวนง่ายหงุดหงิดง่าย เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองอยู่แล้วด้วยอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีไปเจอลูกค้าเจ้าอารมณ์ แล้วเราจะไปมีปัญหากับเขาก็ เบาๆ เขาลูกค้าบางคนจะบอกลูกค้าคือพระเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็หยวนหยวนธุรกิจคุณก็จะไปได้ด้วยรุ่ง คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วทำได้ ถ้าคิดจะลงทุนทำอะไรในช่วงเดือนพฤษภา ถือว่าชาวราศีพิจิกสวนกระแสนะทำได้อยู่นะคะ แต่ถ้าสำหรับบางคนล่ะ คิดอยากที่จะ เล่นหุ้น เริ่มต้นเล่นหุ้นได้หรือยัง ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ชาวราศีพิจิกเล่นได้แล้วนะหุ้นน่ะนะคะ แต่ว่าอย่าเยอะนะ ค่อยๆดูให้ดีๆ ดีที่สุดควรมีโบรกเกอร์ คอยดูแลคุณอีกสักทีนึง แต่สำหรับชาวราศีพิจิก คิดจะเล่นหุ้นก็เริ่มต้นเล่นได้ละ มันก็จะมีรายได้เสริมเข้ามาอีกทางนึง แต่สำหรับใครที่ ฉันไม่ชอบเล่นหุ้น แต่ฉันชอบซื้อที่ดิน ซื้ออสังหาริมทรัพย์เอามาเก็งกำไร ซื้อมาขายไปแบบเอากำไรตรงนั้นอ่ะ จะได้ไหม ได้ค่ะนะคะ ได้ คุณจะ คุณจะซื้อมาแล้วก็จะขายได้ แล้วก็เก็งกำไรได้สำเร็จด้วย อาจจะต่อยอดให้คุณได้เงินเยอะด้วยนะ อาจจะไปเจอที่ดีด้วย ด้วยบุญวาสนาของแต่ละคนมันมาไม่เท่ากันนะคะ คุณอาจที่จะโชคดีมีวาสนาไปจับเอาที่ที่ดีเข้า แล้วก็ต่อเงินให้คุณทำให้คุณ เอ่อ ที่เนี้ยมัน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำเงินให้คุณได้ แต่บอกก่อนว่าที่ที่คุณจะไปได้ไปซื้อ หรือว่าใครที่ชอบเล่นหุ้น เล่น เอ้ย ไม่ใช่เล่นหุ้นขออภัยค่ะ ใครที่ชอบซื้อที่ดินมาเก็งกำไร คุณจะเจอที่ที่มีเจ้าที่นะ แต่เจ้าที่เป็นเจ้าที่ดี ไม่ใช่เจ้าที่ที่แบบว่าหวงที่ขายห้ามขาย เพียงแต่ว่าถ้าซื้อมาแล้วคุณก็ต้องกราบไหว้ ไหว้เขาเส้นเขาบอกเขาดีๆนะ คุณก็จะได้ราคาดีมากเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่อง เจ้านายลูกน้องบริวารล่ะ เพื่อนร่วมงานเป็นยังไงกับเรานะคะ เรามาดูเพื่อนร่วมงานก่อนสำหรับชาวราศีพิจิก เพื่อนร่วมงานมองว่าคุณบางครั้งคุณมีนิสัยจู้จี้ขี้บ่นมากไปสักนิดนึงนะ แต่เขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่ เขาก็ยังเขาก็ยังเชื่อมั่นในตัวคุณอยู่ แต่บางทีเขาจะมีความรู้สึกว่า ไอความคิดที่บางทีเพื่อนเสนอแบบนี้ แต่คุณก็ไม่เอา คุณก็จะเอาตามตามความคิดของคุณ แต่บางทีถามว่าเพื่อนยอมไหม เพื่อนก็ต้องหยวนหยวนยอมยอม เพราะเพราะความเก่งของคุณ แต่เขาก็จะมีความรู้สึกว่าคุณจู้จี้เกินไป คุณเจ้าระเบียบเกินไป คุณจะต้องเอาทุกอย่างให้เป๊ะตามคุณ มันก็กลายเป็นเขาคิดแค่นี้แต่เขาไม่ได้คิดร้ายกับคุณนะคะ เขาจะอยู่เขาจะมีความรู้สึกว่าอยู่ในช่วงที่ของการที่ว่าแลดูคุณทำไมเรื่องเยอะเรื่องมากเหลือเกิน มันจะกลายเป็นแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้ถ้าถามถึงว่าลูกน้องล่ะสำหรับใครที่มีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วได้ลูกน้องเป็นยังไงลูกน้องเก่ง ลูกน้องเป็นคนเก่งและลูกน้องไว้ใจได้ด้วยนะคะ ลูกน้องอาจที่จะทำตามกฎตามระเบียบที่คุณวางไว้ทุกอย่างเป๊ะ คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าลูกน้องจะออกนอกลู่นอกทางนะคะ คุณได้ลูกน้องดี แล้วลูกน้องก็เป็นคนที่แบบว่า ถ้าคุณสั่งแล้วก็คำไหนคำนั้น มันจะเป็นตามที่คุณสั่ง เพียงแต่ว่าเขาไม่ชอบว่าสั่งแล้วจะมาคอยควบคุมมาคอยบ่นมาคอยจ้ำจี้จ้ำไชเขามากๆ ไม่ได้ เพราะลูกน้องเป็นคนที่รักอิสระ ชอบที่ว่าสั่งมาแล้วฉันทำตามเป๊ะทุกอย่าง แล้วไม่ต้องมาจำจี้จำชัยฉันมากๆ ลูกน้องได้ลูกน้องดีนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่าเจ้านายล่ะ เจ้านายของคุณสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่คุณได้เจ้านายเป็นคนยังไง เจ้านายเป็นคนที่นิสัยดีอารมณ์อร่วยโอนอ่อนผ่อนตาม เป็นคนมีเมตตา เพราะฉะนั้นน่ะทำงานกับเขาแล้วเราสบายใจ เจ้านายเป็นคนที่เขาเรียกว่ารักลูกน้อง นะคะ แล้วเวลาเราเดือดร้อนหรือเรามีปัญหาอะไรหรือว่า งานเราอาจจะเราไปเสนออะไรเขาเนี่ยเขาจะหยวนหยวนยอมยอมโอเคตามเราหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถือว่าคุณโชคดีคุณได้เจ้านายดีชาวราศีพิจิกในช่วง ในช่วงนี้คุณสวนกระแสมากเลยนะ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าสวนกระแสอย่างเงี้ยมาดูเรื่องความรักซิความรักชาวราศีพิจิกสำหรับคนที่โสดยังไม่มีคู่เลยยังไม่เคยมีใครเข้ามาเลยแล้วถ้ามันดีขนาดนี้มันสวนกระแสขนาดนี้จะมีคนเข้ามาไหมมีนะมีคนเข้ามานะคะแต่บอกได้เลยว่าคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงเนี้ยจะเด็กกว่าคุณนะเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกเนี่ยพูดไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าถ้าคุณเจออะไรที่เด็กกว่าคุณจะกลายเป็นฝ่ายที่จะต้องดูแลเอาใจใส่เขานะ เป็นฝ่ายที่จะต้องให้แต่ถ้าเกิดคุณไปเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าบอกได้เลยว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกสองแบบ นะคะจะมีเข้ามาในช่วงเดือนนี้จะมีเข้ามาให้เลือกสองแบบอยู่ที่คุณจะเอาแบบไหนมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่เข้ามาจนทำให้บางทีคุณตัดสินใจไม่ถูกไม่รู้จะเลือกใครดีแต่คุณก็ต้องตัดสินใจเลือกในมุมเนี้ยมาดามมองว่าคุณตัดสินใจเลือกคนที่อายุเยอะกว่าเพราะว่าคนที่อายุเยอะกว่าเนี่ยเขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณมีปัญหาไม่ว่าจะเรื่องการเงินหรือไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาคอย support ชีวิตคุณเขา support ชีวิตคุณได้เพราะเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะดูดีมีฐานะแต่อาจจะเป็นคนค่อนข้างที่จะเจ้าระเบียบสักนิดนึงคุณต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์ที่เขาวางนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนค่อนข้างที่จะจู้จี้ขี้บ่นหรือถ้าไม่แก่กับเรามากเกินไปอาจจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันก็จะกลายเป็นคนที่มีนิสัยที่เป็นผู้ใหญ่มากๆอันนั้นถึงจะเหมาะกับคุณแต่ถ้าคุณตัดสินใจว่าไม่เอาอ่ะอย่างเงี้ยเบื่อไม่ชอบฉันรำคาญฉันชอบเด็กๆมันดูสดใสน่ารักดีคุณก็จะต้องเป็นคนไปคอย support เขา นะคะคอย support คอยดูแลเขาจะถามว่าคุณเดือดร้อนไหมชาวราศีพิจิกถ้าเป็นคนที่มีฐานะอยู่แล้วก็จะเจอเด็กเข้ามาแต่ถ้าเป็นคนที่ฐานะ ปานกลางไม่ได้รวยมากจนเกินไปก็อาจจะเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่เข้ามาคุณก็อาจจะตัดสินใจเลือกผู้ใหญ่ก็ได้นะคะแต่ทีนี้ถ้ามาดูถึงว่าสำหรับคนที่มีคู่ครองและครอบครัวแล้วล่ะ อยู่กินด้วยกันแล้วมันจะเป็นยังไงโอ้ยความรักช่วงนี้ดีมากเลยสำหรับชาวราศีพิจิกอ่ะรักกันดีเข้าใจกันดีดูจะเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรอะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะใครที่ แต่ชาวราศีพิจิกบอกนิดนึงเลยสำหรับความรักของคุณที่คนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยผู้หญิงจะเหนื่อยหน่อยนะจะต้องดูแลเอาใจใส่เพราะผู้ชายจะรักสบายชอบให้คนเอาใจใส่แต่ถ้าชาวราศีพิจิกที่เป็นผู้ชายก็โชคดีที่เจอคู่ครองที่เขาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีนะคะคุณเป็นคนที่ชอบให้คน เอ่อดูแลอยู่แล้วด้วยนะคะ ทีนี้ความรักของคุณในช่วงนี้มันอาจจะเป็นความรักที่ คู่ครองของคุณเขาค่อนข้างมีเสน่ห์นะ อาจที่จะมีคนเข้ามาเจาะแจ๊ะเขาบ้าง เพราะฉะนั้นมีอะไรก็พูดคุยกันดีๆ ถ้าเราพูดคุยกับเขาดีๆ เรา เอ่อมีเหตุผลให้ซึ่งกันและกัน ไม่ใช้อารมณ์รุนแรง ไม่หึงหวง ไม่ใช้แต่อารมณ์โดยที่ไม่มีเหตุผลเนี่ยเขาอยู่กับคุณเขาดูแลคุณอย่างดีแน่ เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เข้ามาก็มันเข้ามาเอง ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเผอิญเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ของเขาอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีเหตุผลมันจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้น เพราะตัวคุณเองค่อนข้างขี้หึง ทีนี้มาดูถึงว่าสำหรับ ชาวราศีพิจิกที่ในช่วงวัยรุ่นที่ยังยังเรียนอยู่ แล้วเรียนจบในช่วงนี้แล้วบวกกับภาวะโควิดตอนนี้มันจะมีโอกาสได้ต่อปริญญาตรีไหม หรือบางคนอยากจะต่อโทมีโอกาสจะได้ต่อต่อโทไหม ในช่วงนี้มันอาจที่จะถามว่าจะได้ต่อไหม มันได้ต่ออยู่นะ เพราะว่าคนในครอบครัว ผู้ปกครองอ่ะเขารักเรา แต่ทีนี้มันต้องดูด้วยว่าภาวะที่คุณจะได้ต่อไปแล้วเนี่ย มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นในตอนหลังไหมนะคะ มาดามมองว่ามันอาจที่จะกลายเป็นว่ามันอาจจะเรียนไม่สำเร็จอ่ะ มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีพิจิกนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราออกมาพักไปปีนึงก่อน พักไปปีการศึกษานึงก่อน แล้วเราขยับไปอีกสักปีการศึกษานึง กะการเรียนรู้ไม่มีคำว่าแก่นะ คุณจะเรียนรู้ช้าแค่ไหน คุณก็สามารถจบได้เหมือนคนอื่น ไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องจบเร็ว อายุเท่านั้นเท่านี้จบปริญญาตรี หรืออายุเท่านั้นเท่านี้ฉันจบโทแล้ว คุณจะจบอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ยังไงคุณก็มีปริญญาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดว่าภาวะครอบครัวยังมีปัญหาอยู่สำหรับบางคนก็อย่าเพิ่งไปดื้อรั้น หรือว่าอย่าเพิ่งไปขัดขืนที่ฉันจะต้องเรียนให้ได้ ฉันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ให้ได้ มันจะกลายเป็นว่าผู้ปกครองจะรับไม่ไหวได้นะคะ แต่สำหรับ <coughs> สำหรับชาวราศีพิจิก สังคมนะเขามองคุณว่าไง เขามองว่าคุณเป็นคนที่เวลาทำอะไรแล้วมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน คุณก็ทำแบบเอาเป็นเอาตาย เอาชนะงาน งานไหนที่ฉันไม่เคยทำ แล้วฉันได้ลงมือทำ ฉันจะต้องทำให้สำเร็จ คนอื่นทำได้ ฉันก็ต้องทำได้ เขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่ เอาจริงเอาจังกับงาน เอาจริงเอาจังกับทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเรื่องความรักคุณ ถ้าคุณรักใครคุณก็จะต้องเอาให้ได้มันก็เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำงาน คุณก็จะต้องทำให้ได้ คุณก็จะต้องเรียนรู้ให้ได้ ต้องเป็นให้ได้ แล้วก็ต้องทำให้สำเร็จด้วย เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าถ้าชาวราศีพิจิกมีธุรกิจส่วนตัวล่ะ จะสำ- ประ- ประสบความสำเร็จไหม ประสบความสำเร็จนะ เพราะความเอาจริงเอาจังของคุณ เพราะคุณยอมเหนื่อยอะ นะคะทำแบบเอาเป็นเอาตายเพื่อเพื่อที่จะให้ก้าวไปถึงให้บรรลุไปถึงเป้าหมาย ดังนั้นน่ะบอกได้เลยว่าชาวราศีพิจิกถ้ามีธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสที่จะไปได้สวยมีโอกาสที่จะก้าวหน้าไปได้ไกลและอาจที่จะไม่หยุดอยู่แค่สิ่งที่คุณทำตรงนี้คุณอาจที่จะพัฒนาตัวเองด้วยการมองหาอะไรที่ยังไม่เคยทำทำเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่าคุณมีนิสัยขี้เบื่อพอทำอะไรเป็นแล้วเนี่ยคุณอาจจะทิ้งมันละ ไม่ทำละอยากไปทำตัวใหม่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไอ้ที่จะทิ้งเนี่ยคุณมีคนสานต่อมีคนในครอบครัวหรือมีลูกน้องดูแลคุณก็อาจจะกลายเป็นว่าอันนี้ให้ลูกน้องดูแลแล้วฉันทำจนพอใจแล้วฉันบรรลุเป้าหมายแล้วคุณอาจจะไปหาจับงานตัวอื่นนะคะมันก็กลายเป็นว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเขาไม่อยู่นิ่งนะเขาเขาเก่งนะเขาฉลาดเขาเป็นคนกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาด้วย ทีนี้เรามาดูว่าเพื่อนฝูงชาวราศีพิจิกเป็นคนยังไง คุณจะได้คุณมีเพื่อนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะนะดูไฮโซนะพึ่งพากันได้นะคะไม่ว่าจะมีอะไรเออเขาเรียกว่าอะไรอะ เดือดร้อนพึ่งพากันได้แต่ควรมีเพื่อนที่ เขาเรียกว่าควรมีเพื่อนที่อายุ คุณวุฒิวัยวุฒิที่เหนือเราจะดีกว่าเราจะได้พึ่งเขาอย่าไปเอาคุณวุฒิหรือวัยวุฒิที่ด้อยกว่าเรานะกลายเป็นเราต้องไปช่วยเหลือเขาเพราะฉะนั้นนะมองว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยคุณมีเพื่อนที่เขาอาจจะมีอายุที่มากกว่าเราหรืออาจที่จะมีหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานการงานเหนือเรานี่แหละเขาคอยสนับสนุนส่งเสริมคุณอยู่ตัวคุณเองถามว่ามีศัตรูไหมศัตรูเปิดเผยไม่มีนะมีแต่คนรักคุณอะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าค่อนข้างประนีประนอมนิสัยน่ารักสดใสร่าเริงแล้วก็อลุ่มอล่วยโอนอ่อนผ่อนตามไม่ไม่ค่อยขัดแย้งแต่ว่าอย่าให้โมโหเท่านั้นเองถ้าไปทำให้โมโหเมื่อไหร่ก็ไม่ใช่ย่อยไม่เบาเหมือนกันไม่ยอมใครนะถ้าทำให้รักก็รักมากแต่ถ้าทำให้เกลียดเนี่ยเกลียดเอาตายได้เลยได้เลยเหมือนกันนะสำหรับชาวราศีพิจิกเพราะฉะนั้นศัตรูเปิดเผยจึงไม่มีแต่ถามว่าศัตรูลับๆมีไหมให้ระวังศัตรูลับๆเนี่ยมันตัวร้ายยิ่งกว่าศัตรูเปิดเผยเพราะศัตรูเปิดเผยเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นใครแต่ไอ้ศัตรูลับๆเนี่ยมันจะมีนะสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยศัตรู ลับๆจะเป็นเพศตรงกันข้าม เอ้ยไม่ใช่ขออภัยพูดผิดจะเป็นคนเพศเดียวกันถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเจอผู้หญิงด้วยกันนี่แหละ นะคะเป็นผู้หญิงก็จะเจอผู้หญิงด้วยกันนี่แหละที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอาจจะขัดแย้งขัดผลประโยชน์กันทางด้านธุรกิจหรือทางด้านหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานถามว่าเขาทำอะไรเราได้ไหมทำได้นะเขาเขารอจังหวะนะ เขาสามารถทำคุณได้ถ้าคุณไม่ใช้อารมณ์ ในที่นี้ถ้าเขาจะทำอะไรคุณไม่ได้เลยเพราะคุณมีผู้ใหญ่ปกป้องคุณอยู่ ดังนั้นน่ะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือคุณต้อง เอ่อโอนอ่อนผ่อนตามอ่อนน้อมถ่อมตนซะ เราอาจจะรู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าคนที่เขาเป็นศัตรูลับๆกับเราเนี่ยเขามีตำแหน่งหน้าที่การงานเหนือเราอยู่ นะคะเขาอาจที่จะจัดการเราเมื่อไหร่ก็ได้เขารอดูว่าคุณผิดกฎผิดระเบียบเมื่อไหร่ปุ๊บเขาเล่นงานคุณแน่ๆเพราะว่าเขาหาหมั่นไส้ หมั่นไส้เป็นการส่วนตัวเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่ทำดีที่สุดเลยเราหนึ่งเข้าหาผู้ใหญ่ที่เหนือเขา ปกป้องคอยปกป้องเรานะคะด้วยเราเป็นคนที่มีนิสัยที่โอน โอนอ่อนผ่อนตามอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่แล้วผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่รักเราเยอะบนความรักมันต้องมีคนเกลียดอยู่แหละมันไม่มีใครรักเราร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่มีใครเกลียดเราร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นน่ะคุณหาผู้ใหญ่ปกป้องคุณซะแล้วก็ที่สำคัญก็ในเมื่อเราพอจะรู้บ้างแล้วว่ามันน่าที่จะเป็นคนนี้คุณก็อย่าไปปะทะกับเขา พอเขาจ้องที่จะทำร้ายคุณอยู่คุณก็ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เราแกล้งโง่ไปซะเราแกล้งโง่ไม่ได้หมายความว่าเราโง่ให้เขาคิดว่าเราโง่นั่นแหละดีแล้วถ้าเขาคิดว่าเราฉลาดเนี่ยเขาจะยิ่งระวังเราแต่ถ้าเขาคิดว่าเราโง่เนี่ยเขาจะไม่ระวังเราเพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยเดือดร้อนบนการที่เขาไม่ระวังแต่เรากลับกลายเป็นฝ่ายระวังตัวตลอดเวลาอันนี้จะดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็ชาวราศีพิจิกก็ต้องระวังแค่เรื่องนี้เท่านั้นนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องสุขภาพสุขภาพชาวราศีพิจิกจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดามมองว่าสุขภาพคุณแข็งแรงดีนะแต่ถ้าจะมีจริงๆ <coughs> ขออภัยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่นั่งทำงานนานเกินไปเป็นออฟฟิศซินโดรมปวดเมื่อยเอวหลังสะโพกต้นขามันจะเป็นขึ้นมาได้นะคะออกกำลังกายอย่านั่งอยู่กับที่นานจนเกินไปเพราะมันมันก็จะเป็นโรคขี้เมื่อยนั่นแหละมันก็แก้ไขได้แหละไปนวดไปออกกำลังกายซะบ้างแล้วก็ระวังตรงช่วงหัวเข่า นะคะบางทีมันอาจจะเป็นเพราะการที่คุณน่ะนั่งนานๆแล้วการงอเข่าที่อยู่กับที่บางทีไอ้ตรงช่วงขาพับเราเนี่ยมันกดกระเบาะนะเลือดลมมันเดินไม่สะดวกมันก็ส่งผลไปถึงหัวเข่าได้เหมือนกันทำให้เข่าอ่อนเข่าทรุดได้เวลาที่ยืน จะจะยืนจะเดินไอ้ใหม่ๆมันไม่เท่าไหร่ถ้าเรานั่งสะสมไปนานๆบอกได้เลยว่ามาดามเคยเป็นอยู่นะจากการที่เรานั่งนานเกินไปแล้วมันงอเข่าแล้วมันกดอยู่กับเบาะเนี่ยพอรู้สึกตัวอีกทีเข่าเรามันไม่มีกำลังไปซะละนะคะเพราะฉะนั้นนะมีโอกาสไปออกกำลังกายนอกนั้นแล้วมันไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยนะคะอุบัติเหตุไม่มี จะมีอย่างเดียวคืออารมณ์ร้อนเกินไปที่ เวลาที่ใครมาขัดใจเราแล้วมันไม่ได้ดังใจเนี่ยแหละคุณจะเก็บอาการไม่อยู่ ตรงนี้คือจุดเสียที่จะต้องแก้ไขเท่านั้นเอง นอกนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง สำหรับชาวราศีพิจิกมาดูถึงเรื่องโชคลาภมีไหม จะมีโชคลาภมีลาภลอยได้จากผู้ใหญ่นะคะ ได้จากผู้ใหญ่อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานก็ได้นะ มันอาจที่จะไม่ได้ว่าอุ้ยถูกหวยหรืออะไร เพราะหวยไม่มีให้ถูกตอนนี้หวยเลื่อนไปอีกแล้ว ไม่ใช่สองพฤษภาแล้วด้วย ไปสิบหกพฤษภาแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องหวย มันมองแล้วไม่น่าจะใช่ มันน่าจะใช่เกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องงานแล้วจะส่งผลให้ ได้เงินดีด้วยนะคะ อาจจะได้ได้มีผู้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องหน้าที่การงาน จึงทำให้คุณมีศัตรูนั่นแหละ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งเนี้ย ถ้าได้อะไรมาดีๆก็เก็บเงียบไว้ อย่าไปให้ใครเขารู้นะคะ ถึงเขาจะรู้ก็ให้เขารู้ด้วยตัวเขาเอง ไม่ใช่รู้จากการที่เราพูดแบบจะดีที่สุด ก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีพิจิกแล้วนะคะ ก็ขอให้ โชคเมื่อโชคดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็ ใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ